กำลังค่ะ พิเศษคนบาป เย้ กะสร้างบ้านแล้วไฟแซวกะบอสนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีผัวใจบ่ได้ยังของเขาแค่ชั่วคราวบาปใดจังใด แต่กินอายหัวใจกับอ้อมีแหงบ่ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่บาป คันแม่นอายกล้าฝากเมียมาเฟียงกับน้องอย่าปล่อยให้เรานั่งเฝ้าน้ำตาไหลนองอายนี่เจ้าของแค่ของก็ให้ ใจ เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้เชื่อใจที่น้องคนมาผู้ชายกันเป็นอายแอนกันเกี่ยวกับนางยากทุกอย่างอันแนวก็มาไอพี่ใจเต็มร้อยบ่ได้ลอยก็เข้าดอกพี่ของที่น้องที่ยอมให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายปากตายกับสร้างเท่านั้นไปแย่งเขามาเป็นกรรมจะตามสันนี้พอใจสาดนาทั้งขาแนวพ้นบอดี แต่ว่าฉันนี้ขอในเครื่องใจอายให้บ้านเอาใจปั้นหอยเสือเจ้าแก่ นอกจากเอาแท้ปากแม่แปรยังมักเมาเอาเพื่อนแต่มีความมาสู่กับอายพักไปทางเพื่อ มาผสมพื้นชีวิตของน้อง แล้วนะ ภาษาปาเมียของอายภาษาปาเมียของอายหัวใจเราเป็นคนเบิกอย่าแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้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 ปัดเกียร์แต่บ่าวพี่ใจไปบอกใครว่าฉันเป็นคนบาปตรงนี้ถ้าผักกระโดดฉันดอกฉันก็บอกมาฟังไกลๆปากก็มีหัวใจเอาได้อ่าน น้องนี้มักหลาย ว่าเช้า บาง ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยกันแล้วกันนะคะ
เรียนก็อยากจริงจังกิจกรรมก็อยากเต็มที่
โอ้โฆษณา
โฟกัสแล้วดื่มสกอตคิดมากกว่าแค่นม
ยังได้คือป่ะครับ
ผ่านครับผ่านผ่านอาจารย์
ผ่านมาผ่าน100% ป่ะครับ
ผ่านครับ
ขาดเรือยังครับขาดเรือยัง
ขาด ห้วย
<laughs>
ผ้าเบอร์ผ้าเบอร์นะครับเสียวตรงตัวแห้งๆก็เก่าเราบันทีเอาจัก6 คูณ 6คนละห้องอาจารย์บนคนละบันนี้
โอ้ เอาตู้ไหมวะเอาตู้ไหมวะ
ตู้ไม่ก็เอาแล้วตู้ไม่เอาอยู่
<laughs> ก็คือมื้อนี้เราติดตั้ง power amp นะ
ครับ
2 channel ของ TEAM Audio นี่ ราคา 27,500
คอร์ส
มีคอร์สนะครับ คอร์สมีไมค์ลอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขับกลางL 2004นะครับ อยู่นู่นก็เสียงกลาง NASA นะครับ เสียงกลาง NASA ไฟ L 2004ขึ้น3 เมตร <laughs> จะดังน่ากลัวแล้วไม่บ้ายดังแห้งครับ
แห้งๆครับเสียงกลางผมก็คือว่าห้องอาจารย์เอาอยู่ครับ4ใบ
เอาอยู่นะ
เอาอยู่ครับ4ใบ
เสียงเบสนี่โอ้อันนี้แล้วนะเสียงกลางแห้ง
แม่นครับเสียงกลางยังเอานิ่งอยู่เอาอยู่ครับเอาอยู่
นิ่งๆอยู่ โอ้ย
4 คูณ 6ยังเอาอยู่อยู่
เลยสิบ่ได้ครับเลยสิบ่ได้ขายเสียงกลางอีก
โอ้ยบ่ต้องเอา6 คูณ 6ครับของอาจารย์โพดนั่น
<laughs>
4 คูณ 6เอาอยู่แล้ว6คูณ 8เอาอยู่ครับเสียงกลาง
สุดยอด นี่ กะมื้อนี้เฮาอยู่ไสครับเฮาอยู่ไสครับ
อยู่เกาขามครับอำเภอน้ำยืนครับ
อำเภอน้ำยืน
อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบล
จังหวัดอุบล
ครับ
นะครับ อยู่ห่างจากผมนี่
อาจารย์ เดินทางมาเกือบ400กิโล
370ไปโทรมาดึกดื่นเลย เฮ้ย เดี๋ยวมารับมารับ
เจ้าแรกครับเจ้าแรก
เจ้าแรก
ใส่ห้องอาจารย์บท
ที่อำเภอน้ำยืน
ครับเจ้าแรก
มื้อนี้เอาตู้เบส
เป็นก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์ให้อาจารย์บทครับฟรีฟรี ให้เอาเจ้าแรกฟรี
<laughs> โอ้ ฟรีเนาะฟรีถุงพลาสติก
ครับ
<laughs>
อาจารย์มาไปอำเภอใดเจ้าแรกฟรี
เฮ้ยนี่เลย
อาจารย์มาฟรี
นี่เลยก็เลย ตอนแรก เจียวหม้อแปลงมันว่าครับ
เรียกว่าเจ้าหมอแปลงครับ
มันหนักผม
อาจารย์ว่าสู้ได้ก็ลองเบิ่งครับต้องลองต้องทดลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อาจารย์ว่าบ่ไหวเสียวตัวใหม่ให้เลยก็ยังเหลือๆครับ
ยังเหลือเลย
ผ่าน
ดังบ่แห้งปะ
เอาแห้งใส่ไฟบ้านครับใส่ไฟบ้าน
เก็บปลั๊กเอาไปซื้อเลยเนี่ย
ปลั๊กไฟน้อยๆเท่านี้ละ
<laughs> นู่น
แต่อาจารย์ว่าถ้าเปิดไฟบ้านบ่ได้บ่จักบาท
เนี่ย นี่เปิดได้ จนว่าคนแตกตื่นมาเบิ่งเลย
นี่บักหนึ่งเดียวครับนี่หมอเนี่ย
เราสิมาป่ะนี่
น่าจะมาครับนี่นะหมอเดี๋ยวหมอออกหมอจะตัวไม้กันครับนี่
โอ้
พร้อมเอาเอื้อนเพิ่น
เสียวยังออกเสียว
แม่นเพิ่นครับครบชุดเลยเพิ่นเปลี่ยนเสียงกลางผมว่าจะป้าว่า
เดี๋ยวให้เรามาฟังเบียดกัน
แม่นครับต้องเบิ่งซะก่อนต้องเบิ่งดีๆบ่หมอฟังผมอยู่ ผมว่าผมส่วนอาจารย์กับ ผ่านมา ต้องไปฟังเอง อย่าไปฟังที่ปากคนต้องไปฟังเองเลยฟังกับหูเลย
แม่น นี่ได้ฟังเลยดิ
ฟังครับ
ได้ฟังแล้ว
โอ้ยผมหูแล้วผมฟังก็อาจารย์ไปเทียบแล้ว
<laughs> มั่นใจได้เห็นคลิป
เห็นคลิปครับผมก็ติดตามอยู่เนาะ
โอ้
ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่
ได้การเลย
แต่ว่ามันคือสิ มันนำบ่ทันที่ครับ
สงสัยได้ขึ้นราคาเด้นี่
ใช่ครับขึ้นเขาก็เอาเราแล้วครับ
<laughs>
ราคาซ้ำนี่ไม่ใช่ปัญหาดอก
เอ้ยอันนี้ละผมไม่อยากขายแพง
ครับ
ผมก็รู้อยู่ว่าต้นทุนทำไรก็เอาซ้ำเจ้าของอยู่ได้ ก็พอแล้ว
นี่ผมยังสั่งว่าเจ้าเฮ็ดมาตัวแพงก็ดีเบิ่งว่าตอนผมเสียวนะของอาจารย์มันเห็นบอกผมเขาไปถามมามันมีตัวหนึง
<laughs>
เบียดเห็นบอกผมเขาไปถามว่าอาจารย์กัดส่งมา
ครับ อ่า
ช่วงนั้นผมก็บ่ค่อยได้อยู่นำผมไปเล่นทางไฟนะครับไปไฟไปโซนน้ำกุละ
ครับ โอ้
ผมก็ไปว่าเอาปุ๊บปั๊บเลยนะอาจารย์ยังว่ามันอันนี้
อ่า ครับ แค่นี้ละ
เอาซาซาใจเย็นบ่ยากดอกของผมมันอันนี้อยู่เล็กน้อยมันได้หลายอยู่ค่อย
อ่า
หาดอก
สิปล่อยอีหลีเด้อครับ
โอ้ยผมเล่นฟังปีหนึงผมก็ปล่อยเอาใหม่คือเอา
อ่า ว่ากันปล่อยสิยกตู้ลงรถให้
โอ้ยก็ให้
<laughs> เฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิด่าผมเพิ่นแฮ่งถ่าอยู่
ผมเอาบ่ยากดอก
ครับ ผมเสร็จแล้วเด้ ผมเสร็จแล้วเด้ครับ
ปานนี้โต๊ะนี่ครับเป็นโต๊ะอันปลั๊กไฟตัวนี้
ปลั๊กไฟเดี๋ยวผมส่งหัวมาให้ เฮาก็แค่ตัด ผมเสียบหัวหักว่าหั่น จักหัวอยู่ไส มาเปิดให้เพิ่นฟังอยู่ โอ้เพิ่น
ฟังเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ยสามารถอาจารย์มาแล้วจะเป็นบ่ได้สิได้ขายอีกหลายอยู่นะเขาสิจองเลยบ่จ๊ะ
ตั้งวง เอ้าเว้าสู่เพิ่นฟังก็ได้ตัว
ไว้เว้าสู้กับได้แต่เว้านะครับมันคือบ่ได้
ก็แม่นอยู่หรอวะ
เว้าเขาสิว่าที่อาจารย์นี่ล่ะให้เขาฟังเองโลดเขาจัง
เออ
จึงตัดสินใจจากบ้านโดนดินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าบ้านเป็นยันเขาเพราะทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีแต่ตั้งเขาบ่ฮู้อีหยังกับหากันต่อไป หันมาฟังว่าทางที่มาเราที่จำเป็นเมียเขามาได้ความจำใจย้อนความลำบากหอบลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังไดพ่อแม่เพิ่งหาอยู่